ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับพวกผมคนเดินฮาร์นาย Pattun นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Team Fortress 2 กับอีเวนท์ที่ชื่อว่าคริสต์มาสหรือ Smissmas Fortress 2020 นะครับ โอเค ก็เป็นอีเวนต์ประจำเดือนธันวานะ คืออีเวนต์เนี้ยมันอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 ธันวาปี 2020 แล้วนะคะ รายละเอียดอีเวนต์ก็ ผมจะสรุปคร่าวๆเลยว่าอีเวนต์นี้คริสต์มาสนะครับ ปีนี้มีอะไรมั่ง เริ่มแรกนะครับ ตามธรรมเนียม TF2 เหมือนเดิมฮะ เริ่มมาเขาจะแจกของให้ครับ ซึ่งเป็นอยู่ไหนวะ นี่ ถุงเท้านะฮะ ผมยังไม่ได้กด use เลย โอเค เราจะ use กันเลยนะฮะ use item เขาจะแจกถุงเท้าเนี้ยให้กับทุกคนที่เล่น Team Fortress 2 นะฮะ ใครที่ล็อกอินเข้าภายใน 3 เนี่ยฮะ โอเค ของที่ก็จะได้ก็จะเป็นของแบบเดิมๆนะครับ name tag description tag แล้วก็สุ่มอาวุธได้ ซึ่งมัน trade ไม่ได้แล้วก็ขายไม่ได้ด้วยครับ ขยายกระเป๋า อันนี้ผมต้องการมากเลยกระเป๋าจะเต็มครับ ถังสี อันนี้สุ่มครับ แล้วกล่องอันนี้สุ่มฮะ อาวุธก็สุ่ม อาวุธก็สุ่มครับ เนี่ยที่ของที่เขาแจกมาให้ครับ ซึ่งขยายกระเป๋าเราก็จะมาขยายกันเลย โอเค use แล้วฮะ โอเค กระเป๋าผม 22 ช่องแล้วยัดเค คือกระเป๋าที่ผมอยากขยายเพราะว่าเนี่ยนะ ตั้งแต่ปี 2018 แล้วของยังไม่เต็มเลยและอันนี้ผมก็ยังไม่ได้นี่เลย ยังไม่ได้ใช้เลยครับ พวก name tag อะไรนะ ใครสนใจที่อยากได้ของอะไรเดี๋ยวผมค่อยให้นะฮะ โอเค ถังสีก็เหมือนกัน <laughs> ถังสีก็เหมือนกัน อีกอัปเดตหนึ่งที่เขาอัปเดตมานั่นก็คือในเรื่องส่วนของร้านค้า ท่าใหม่ครับ ทันใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ทันนะฮะ ทันใหม่ 8 ทันนะครับ ต้อนรับคริสต์มาสนะฮะ โอเค ซึ่งทันแต่ละทันเนี่ยจะเป็นทันที่ community เขาคิดกันนะฮะไออันเนี้ยทันของ demo ผมนึกถึงไอทันนอนขี้เกียจของ engineer ทันแต่ทันที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือทันอันนี้ฮะ ใช่ผมอยากได้มากที่สุดแล้ว ท่านผู้ชมคนไหนมีทันอะไรมาแล้วบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยครับว่าท่านผู้ชมแต่ละท่านมีคลิปเอ้ยมีทันมีอะไรมีทันอะไรมั่งฮะเพราะว่าที่รู้คือผมสนใจทันนี้มากที่สุดแล้วครับเพราะว่า main medic นะแล้วก็อีกทันหนึ่งก็คือทันนี้ที่ผมสนใจ อีกทันนี้ที่ผมสนใจฮะ ใช่ โอเค และอย่างสุดท้ายที่เขาอัปเดตมา ก็เรื่องของ map ใหม่นะฮะ map ใหม่ของ Smissmas นะฮะ4 map ด้วยกันฮะ ซึ่ง4 map นี้จะผมจำได้ผมเคยเล่นไปอยู่สักพักก่อนหน้านี้ก็คือมันมี map ที่มัน reference จาก map ธรรมดา เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ คลิปนี้เนี่ย ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปลุย map กันนะฮะ กิจกรรม Smissmas Fortress นะครับ มันก็จะจบ มันเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาแล้วมันก็จะจบในวันที่ 7 มกราคมปี 2021 นะฮะ หรือว่าปีหน้านั่นแหละ ใครที่คิดถึง TF2 หรืออยากจะเล่นอะไรก็กลับมาเล่นได้ครับตอนนี้ โอเคมันมาแล้ว ถามว่า map ใหม่มันสวยไหม แต่ผมยอมรับว่าสวยมากนะฮะ แต่ว่าผมไม่ชัวร์กับคนที่สเปคคอมต่ำเท่าไหร่ เพราะว่า map ใหม่เนี่ยมันกินสเปคมากเลยนะ มันกินสเปคตรงเอฟเฟกโอเค map pure map แรกมา map pure map payload นะฮะ map นี้ผมจำได้ครับ map นี้ผมจำได้ว่ามันเคยเป็น map community มาก่อน แบบนี้มันผมจำได้ว่ามันเคยเป็น map workshop แบบ community มาก่อนนะครับตอนนี้เขาเอามาลงผมจำได้ผมเคยเล่นกับเพื่อนเมื่อ 6 ปีที่แล้วใช่ผมไม่ได้โม้นะเล่นกับเพื่อน6 ปีที่แล้วและ map นี้เป็น map ที่ผมชอบมากที่สุดเท่าที่ผมเล่นมานะฮะ ตอนรับหน่อยเอากดผิด <laughs> เผลอไปท้านใส่เขาเลย ก็กิจกรรมวันคริสต์มาสนะฮะใครที่สนใจที่จะกลับมาเล่นก็ อย่าลืมกลับมาเล่นด้วยนะฮะบอกเลยว่าทีเด็ดของอีเวนต์นี้นั่นก็คือ ฐานใหม่แล้วก็ใช่มันมีเรื่องของ wall paint ใหม่ด้วยแล้วก็เอฟเฟกต์ unusual ใหม่นะฮะเอฟเฟกต์หมวก unusual ใหม่มาเราจะมาเริ่มกันนะฮะ เฮ้ย sniper ไปอยู่ในนั้นได้ไง เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเข้าไปได้เหรอ เฮ้ยเข้าไปได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย
What the hell is that?
เฮ้ย Easter egg นี่ว่ะ map นี้มันเข้าไปได้ครับในฐานฟ้า เข้าได้ครับเข้าได้ โอเคแต่ก่อนอื่นเราไปบู๊ก่อน <laughs> เราไปบู๊ก่อนโอ้กูออกไม่ได้โอเคเริ่มเปิดประเดิมเลยเปิดประเดิมเปิดประเดิมเอ้าเชี่ยเฮ้ยที uber charge uber charge ประเดิมไอ้เหี้ย assist กู assist กูฮะ เดี๋ยวผมกะว่าจะคลิปนี้กะจะเล่นให้ครบ4 map เลยนะหรือถ้าเกิดไม่ทันก็จะเล่นแค่2 map ก็พอฮะถ้าเกิดมันยาวเกินไปโอ้ยระวังระวังระวัง map นี้ผมเล่นมาบ่อยผมก็รู้แล้วว่าบางจุด spot มันมีทางลับยังไงมั่งจุดไหนเหมาะจุดไหนเหมาะกับวางตรงไหนมั่ง medic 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 heal กู heal กู medic thank you โอเค ไป meet the medic เลยใครมันพุ่งมาวะ ตายไปซะ ติดไฟเผาตายไป นี่นะครับเอ้ย map ถือว่า map นี้ทำดีมากผมอยากให้ map นี้มันเป็น map official ไปเลยอะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าจบกิจกรรมคริสต์มาสนี้ map พวกนี้ทั้ง4 map มันจะอยู่ใน official เลยไหมถ้าอยู่อะคือดีมากเลยนะเพราะผมชอบ map นี้ที่สุดแล้ว แบบโคตรสวย โอเคspy ปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ spy ปะ ไม่ใช่เขากระโดดหลบ crossbow เราอะเขาพยายามหนีความผิดเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ อ้อมอุโมงค์นะฮะข้างหน้าอุ้ยคือยิงโดนด้วยว่ะช่วยชีวิตเขา ไพโลสิงอยู่ใต้น้ำ เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นกูขึ้นก่อนเลยกูขึ้นก่อนเลยกูเห็นมันถือป้ายไอ้สัตว์ กูเห็นมันถือป้าย ฮัลโหล อุ้ยอุ้ยขึ้นมาดิ Demo จะไหวไหมอะฟันมันฟันมัน Demo กูยิงก็ได้วะ เอ้าแล้วตายเพราะอะไรวะอ้อมได้ปะอ้อมได้ปะเฮ้ยอ้อมได้อ้อมได้ อ้อมได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไม่ยิงกูวะ <laughs> ไม่ยิงกูวะ เขาเข็นไปไกลแล้วเขาเข็นไปไกลแล้วเราจะมาดูส่วนที่เหลือของแมปกันนะฮะว่ามันมีอะไรมั่งตรงนี้เราจะต้องรอให้สะพานมันเปิดฮะรอให้สะพานมันเนี่ยรอให้นี่มันเข็นมาฮะ โอเคเข็นไปเรื่อยๆ โอเคมันใกล้มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้นี่ยังไม่จบอีกเหรอไอ้ Pyro ถือป้ายเนี่ย โอเคเราพอได้อยู่จุดสุดท้ายที่เราจะ cap ไปก็น่าจะเป็นจุด เรื่องของสวนสนุกมั้งเราจะเอารถเนี่ยไปบึ้มสวนสนุกแล้วเราก็จะจุดพลุใช่แบบนี้จุดประสงค์ของเราของทีมฟ้าคือจะจุดพลุนะฮะ ข้างหน้า sniper โคตรเยอะเลยครับ2ตัวฮะ2ตัวระวังระวังเอ้ยเอ้ย spy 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 โอเคข้างหน้าเคลียร์แล้วใช่ไหม sniper 3ตัวนั้นหายไปใช่ไหมหายไปแล้วเฮ้ยเขาอยู่นี่เอ้ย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  sentry sentry โอ้โห โอ้ sentry มึงสร้าง <laughs> sentry มึงสร้างเป็นพนักงานต้อนรับเลยใช่ไหม go ไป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 บังให้แล้วบังให้แล้ว โอเค sentry พัง sentry พัง sentry พัง เฮทุกอย่างพังหมดแล้วนะฮะ รู้สึกว่าจะพังหมดแล้วใช่ปะเหลือ sentry เครื่องหนึ่งเหลือเครื่องหนึ่งเหลือเครื่องหนึ่ง เฮ้ยขอบคุณที่ drop heal ให้ sentry อุ้ย โอ้โหโดน sniper body shot ข้างหน้ามีหนึ่งตัวข้างหน้ามีหนึ่งตัวหนึ่งเครื่องดิไม่ใช่หนึ่งตัว go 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 let's go อีกเสสองเครื่องเหรอสองเครื่องเหรอน้องสองเครื่องพี่ก็ไหว สองเครื่องพี่ก็ไหว zap มันเลย spy zap มันเลย เออนั่นแหละดีมาก zap มัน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  combo สวย combo สวยเอ้ยมันจะสร้างอีกเครื่องมันจะสร้างอีกเครื่อง sniper spy ปะไม่ใช่ โอเคจุดพลุแล้วหนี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  วันนี้เราจะมาดูพลุนะฮะ โอเคเรียบร้อยเราจุดพลุเรียบร้อยนะฮะสวยงาม
Thanks, mate.
No problem นะฮะ โอเค need a doc ต้องการ doc นะฮะ Google or Microsoft Word เกี่ยวอะไรวะ Excel <laughs> เขาบอกหมายถึง doc ไอ้เหี้ย Google Classroom <laughs> โอ้โห มึงจะเอายังไงก็ได้ What about Zoom กูพิมพ์มั่งไอ้เหี้ย What about Discord <laughs> Best app <laughs> What about TF2 เอาใช้ มึงก็ขยันเล่นนะ ไอ้เหี้ยไนท์โจ๊กว่ะ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ขอโทษเฮ้ยโอ้โหกูจะขี้ทำไมวะ ยิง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  ข้างหน้าเพียบข้างหน้าเพียบเออโอ้โหโดน What the fuck ยิงใครวะ ดีนะที่ตรงนี้เป็นมุมอับ sentry อ่ะ ถือว่าดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย Pyro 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 มัวแต่ทำอะไรอยู่อุ้ยไม่ กูไปรับ damage แทน Pyro ไอ้เหี้ย เรา medic ช่วยกูด้วยไม่ต้องอ่ะ let's go let's go กัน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  โอ้เขาก็มี Uber ว่ะเขาก็มี Uber ว่ะแต่เขา Uber ที่หลังจากเรา แล้ว engineer มึงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ What the fuck กูยิงเขายิงโดนเลยว่ะ <laughs> เขายิงโดนเลยว่ะ โอเคในเมื่อเขา heavy เยอะฝั่งเราก็ soldier เยอะมั่ง แฟร์กันฮะแฟร์กันเขาจะดันรถมาจุด เขาจะดันรถมาจุดพลุไม่ได้ เอ้ากูโดนอะไรวะไอ้เหี้ย sentry ข้างหน้าไอ้สัตว์ ซับแซบดิ spy อยู่ไหน เออ thank you มีใครเล่น spy ปะมี spy หนึ่งแต่ไม่มีใครไปเคลียร์เลย เอ้ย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 ทะลึ่ง cap ทะลึ่ง cap เฮ้ย เฮ้ยทะลึ่ง cap เหรอทะลึ่ง cap ไม่ทันวะ ไม่ทัน เขาจุดพลุแล้วเอ้ยแต่ปล่อยให้เขาจุดพลุไปแต่ไอคนพิมพ์ GG GGWP นี่คือพ่อมึงไอสัตว์ What will event อือฮึ What will ถ้ามีคำว่า event ผมว่ามันน่าจะถอดแบบฟอร์มมาจาก map official ใช่ไหม ถ้าให้ผมเดา ว่าไม่ใช่อ่ะแต่ผมยังสับสนกับทางอยู่นะฮะ โอ้ map นี้ กูกำลังดีใจกับ map เลยกูกำลังดีใจกับ map เลยฮะ map สวยมาก แต่น่าจะกินพื้นที่สเปคคอมไประดับหนึ่งมึงจะยิงโดนกันไหมเนี่ย กูจิ้มให้เองก็ได้วะ น่าจะใช่ใช่ใช่ไม่โดน scout ทำไมไม่วิ่งไปข้างหน้าอีกสักนิดนึงอ่ะ แล้วมึงจะปานมใส่ใคร มาทางนี้ กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ เออ เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นเส้นกระสุน snipe ผมเห็นเส้นกระสุน snipe ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper อยู่ไหน map เนียนจัดจนมองไม่เห็น ไปดิ ไปไปอูสา Uber เปิดทางให้เลยนะ ผม Uber เปิดทางให้แล้ว โดยรวมแล้ว map นี้ถือว่าโอเคครับ โอเคมาก ทีมผมจะโอเคไหม เออ ว่าแต่เราดันรถตรงนี้ไปเสร็จแล้ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อ อุ้ย ระเบิด โอเค ระเบิดตู้มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยรวมแล้ว map นี้ก็น่าจะเป็น map ที่2ที่เขาเพิ่มมาในอัปเดตนี้นะฮะ โอเค โดยรวมแล้ว map นี้สวย เอาเฮ้ย จบแล้วเหรอ เฮ้ย จบไวดีแท้ <laughs> จบไวดี เออ เดี๋ยววัดวิวผมเล่นไปแล้ว ผมถือว่าเล่นไปแล้วนะ ถือว่าเล่นไปแล้ว map ที่3ของคลิปนี้จะเป็น map ที่ชื่อว่า Snow View Event นะฮะทำไมมันต้องลงท้ายด้วยคำว่า View ตลอดเลยวะ map นี้ผมจำได้ถอดแบบออกมาจาก map Sawmill เออ ผมจำได้แล้ว ถอดแบบมาจาก map Sawmill นะฮะ ลักษณะ map ถอดแบบมา โดยรวมแล้วองค์ประกอบของ map นี้ก็ถือว่าสวยมากฮะ แล้วก็มีออโรราให้เราชมด้วยครับ แหมพระจันทร์เต็มดวงสวยงาม ผมไม่รู้ว่ามันหมดอะไรแต่มันผมเรียกว่า Player Destruction อะ หรือย่อมาจากคำว่า PD นะฮะ เราต้องฆ่าคนหรือฆ่าศัตรูให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้เนี่ย มันจะมีของ drop ทุกคนฮะ พอเราฆ่าได้ใช่ไหม เราจะได้เก็บกล่องของขวัญนะฮะ เฮ้ย คนนี้มี12กล่อง นี่ครับ พอเราฆ่าได้เราจะได้กล่องของขวัญอย่างนี้ฮะ ซึ่งถ้าเกิดยิ่งเราเก็บของกล่องของขวัญเราก็จะยิ่งมีฮิวในตัวไปด้วยฮะ เก็บแต้มของขวัญไปเรื่อยๆอย่างนี้ฮะ เก็บไปยิ่งเก็บเยอะเราก็จะยิ่งได้ฮิวให้เพื่อนรอบๆได้ด้วย เปรียบเสมือน dispenser เคลื่อนที่นะฮะ แล้วเราก็จะต้องรอเวลาสักกี่วิวะลืมแล้ว รอเวลาเพื่อจะให้ จุด cap เนี่ยมันมาถึงนะฮะ ระหว่างที่รอจุด cap ถึงเราก็ต้องปกป้องตัวเองไปก่อน จุด cap อยู่ไหนวะ ซึ่งจุด cap เราจะมาในรูปแบบของซานต้าคลอสหุ่นยนต์ไฮโด ให้เราไปอยู่ใกล้ๆจุด cap เพื่อเราจะ cap เก็บของนะฮะ กูอธิบายจนกูโดนยิงวิธีเล่นแบบนี้วิธีชนะในแบบนี้ก็คือเราต้องฆ่าศัตรูให้ได้เยอะๆเก็บแต้มของขวัญเยอะๆแล้วก็เอาแต้มของขวัญเนี้ยไป cap ยันจุด cap ทีมไหน cap ได้คะแนน110แต้มก่อนทีมนั้นชนะครับแอม scout ดีๆกูเอ้ยอุตส่าห์เล่น Apex มาเยอะแล้วแอมกูหายไปไหนหมดวะเฮ้ยขอปกป้องกล่องของขวัญก่อนหนึ่งกล่องกูก็ยังจะต้องปกป้องนะฮะ จุด cap ต่อไปนะจุด cap ทั้งหมดใน map นี้จะมี3จุดนะฮะซึ่งแต่ละจุดเนี่ยซานต้าไพโลจะวนมาหาเรานะฮะน่าจะวนมาตรงนี้นะโอเค มาเร็วซานต้ามาเร็วผมมีกล่องของขวัญมาให้ cap ครับ cap cap อยู่ไปอยู่เราต้องอยู่นิ่งนิ่งนี้ไปเรื่อยๆครับเพื่อจะถ่ายโอนแต้ม และแต้มเราก็จะขึ้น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 โอเคแต้มหมดแล้วโอเค แต้มหมดแล้วไปเอาแต้มต่อ ไปแต้มต่อแต้มต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเขามี heavy อุ้ย อุ้ยมันมี mini sentry ด้วยนี่หว่าลืมแต่ heavy เกือบตายแล้ว heavy เกือบตายแล้ว engineer ใน map นี้ก็ถือว่าจำเป็นนะคอยเฝ้าทีละจุดผมว่าอย่างน้อยต้องมี engineer 3จุดอะสร้าง sentry ใหญ่แล้วก็เฝ้า cap ไว้ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย sniper อย่าเล็งหนูนะ ขอ cap ก่อนนะส่งของขวัญฮะ วันนี้เราจะมาอยู่กับ Scout Delivery Scout Curry นะฮะ Scout Curry กับ Snipey ที่กำลังยิง กูโดน trick step ไอสัตว์มันจะกี่แต้มแล้ววะ79แต้มแล้ว นั่นแหละ cap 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 คืนฮะ วิแต้มเยอะแต้มเยอะแต้มขึ้นรัวๆซันต้าไป โอเคเราทำแต้มเสร็จไวก่อนนะฮะเราก็เป็นฝ่ายชนะเห็นด้านล่างไหมฮะด้านล่างเขาจะเขียนไว้ว่า playing to 105แต่ละรอบจะเก็บแต้มไม่เหมือนกันฮะรอบที่แล้วผมน่าจะเก็บ80แต้มถึงจะชนะรอบนี้เราต้องเก็บ105แต้มเพื่อจะชนะฮะอุ้ยเยอะเยอะ เฮ้ยอย่าเข้าใกล้หนูอย่าเข้าใกล้หนูข้างหน้าเยอะเกิน กูตบด้วยปลาตบด้วยปลา กูตบด้วยปลา <laughs> กูตบด้วยปลา ผมว่าผมต้องเล่นสาย melee แล้วน่ะ มาจ้ำหน่อยอุ้ยอุ้ยจ้ำไปโดนฆ่า <laughs> จ้ำมาโดนฆ่าไอสัตว์ จ้ำมาแล้วก็โดนฆ่าอีอย่าจ้ำเลยอย่างนี้ไอ้นี่ มึง trick step กูก็ trick step มั่ง อุ้ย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  อุ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> ผมมี13กล่องนะครับผมมี13กล่องเพราะฉะนั้นต้อง save กล่องดีๆ โอ้ไอเหี้ย เขา quick fix ว่ะเขา quick fix ว่ะ เขา quick fix ว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยนั่นแหละ <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเคเค cap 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 แต้มต้องเป็นของเราโอเคแต้มขึ้นรัวๆแต้มขึ้นรัวๆเยี่ยม ตอนนี้เราน่าจะนำแล้ว ฮะ มึงเห็นกูได้ไง ฮะ I was aiming for engineer <laughs> คือผมกำลังจะเล็ง engineer อยู่ You were in way โอเคเขากำลังเล็ง engineer อยู่แล้วผมไปบัง scope เขาเขาก็เลยยิงเลย กำลังวิ่งมา หนึ่งคนนะฮะหนึ่งคน เอ้ยเอ้ยเขายิงเราได้ไงเขายิงเราได้ไงเขายิงเราได้ไง <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วกูเกือบแล้ว ฝั่งโน้นแต้ม96อุ้ยต้องเล่น100แต้ม เขาจะชนะแล้วนะอีก4แต้มเขาจะชนะแล้วนะ ใช่มาตรงกลางปกป้องไว้ปกป้องไว้ defense มันสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณทะลึ่งแล้วของผมครับของผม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  เอ้ยเอ้ยแต้มสุดท้าย <laughs> 9 9 100 100ดิ100 100เฮ้ยเฮ้ย99แล้ว กู win เกมกู win เกม win เกมเว้ย <laughs> แต้มสุดท้ายก็ win เกมนะฮะ <coughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ map TF2 map คริสต์มาสนะฮะจริงๆยังเหลืออีก map หนึ่ง map สุดท้ายนะแต่อีก map สุดท้ายนะเดี๋ยวผมค่อยมาลงคลิปที่หลังนะครับโอเคสำหรับอีเวนต์คริสต์มาส Team Fortress 2 ก็อย่าลืมนะคะ จบวันที่ 7 มกราคมปี 2021 หรือว่าปีหน้านั่นแหละ ใครที่สนใจจะมาเล่นก็อย่าลืมรีบมาเล่นกันด้วยล่ะผมไม่แน่ใจว่า map นี้จะอยู่ถาวรหรือไม่หลังจากจบอีเวนต์นะฮะโอเคไปละ bye ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะโอเคไปละ bye